เกิดอะไรขึ้น หนิงปณิตาโพสต์ข้อความปริศนาหลายคนเห่ส่งกำลังใจ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนิงปณิตา ได้ออกมาโพสต์ข้อความสีดำระบุว่า Move on do better หรือ Move on ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม พร้อมทั้งเนบอีโมจิค่อนหัวใจสีขาวหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีคอมเมนต์มากมายเข้ามาให้กำลังใจ หนิงปณิตา รวมถึงเพื่อนสนิทเมียหลวงยืนหนึ่งอย่าง ธัญญาธัญญาเรศที่ก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งอีโมจิรูปหัวใจ และในเวลาต่อมา หนิงปณิตาได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวน้องนิรินทร์พร้อมข้อความว่า แค่นี้ก็แฮปปี้ แล้วเนื้อน้องนี้จุ๊บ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 แอดนิรินพานิรินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุดที่รักยายนิรินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิรินตั้มวัฒนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิตเติ้ลนิริน